เก๋งเล็กประหยัดน้ำมันราคาผ่อนสบายกระเป๋าต้องเป็น Mitsubishi Mirage คันนี้ค่ะ คันนี้เป็นสีเทาเข้มปี 63 ค่ะ ไมล์ 33,637 กิโลเมตรค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 3 สูบประหยัดน้ำมันค่ะ คันนี้ 5,000 ไปลายๆไม่เอาไปจะไหวหรอจ๊ะ คันนี้กระจังหน้าสวยๆเลยนะคะ ไฟตาโตๆค่ะ แต่งแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ แม็กมีความเท่ความเก๋ความดูดีเลยนะคะ แค่ได้แม็กไปก็คุ้มแล้วคันนี้ค่ะ คันนี้เปิดเข้ามาข้างในจะเจอกับตัวเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำตัดด้วยเป็นลายริ้วๆสีส้มนะคะ เดินด้ายสีส้ม ตัดกันอย่างลงตัวพวงมาลัยเป็น multifunction ทางด้านซ้ายมือโทรเข้าโทรออกระบบบลูทูธรองรับนะคะ ปรับเพลงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอ touch screen ใหญ่ ๆ แบบนี้หมุนปรับเสียงลดเสียงตรงนี้แอร์2ทิศทาง ระบบแอร์4ระดับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ใครขับเกียร์ manual ไม่เป็นรีบมาจับจองเกียร์ออโต้คันนี้ งวด 5,000 ปลายๆเท่านั้น เปิดราคาดีๆให้ในคลิปนี้ 330,000 บาทค่ะ 0858858495 หรือช่องทางติดต่อบน Facebook ได้เลยค่ะ